ทำเครปค่ะ ทำเครปไว้พ่อลูกกินก็ชอบนะคะ ทานูเทลล่าหรือของ หรือแยม แต่นี้ก็ว่าคอนฟิตูร์ เราทานูเทลล่า หรือว่าของแยม แล้วก็น้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ฝรั่งก็ชอบกินกันนะนี่ เสร็จแล้วก็เรา <coughs> เช็ดตา มันจะได้ลื่นเนี่ย พับปะเนี่ยมันสวยเลย ตานี่เราต้องเช็ดนะคะ ใช้เนย ใช้เนยเช็ด เนี่ย ตาเราตาเล็กเลย ทำกินเอง เสร็จแล้วเราก็แล้วแลริมๆ พอเห็นริมๆ ออกปลิ้นๆ นั่นแหละก็พลิกได้เนี่ยแล้ว แต่เหลืองเนี่ย เหลืองแบบเนี้ย เหลืองแบบนี้ก็ยิ่งดี สวย หรอยแล้วกินกับชากาแฟ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวก็หมด นี่ก็กินแข่งบ้านนี้